ครับสวัสดีครับพามาเยี่ยมชมบ้านสวนเปรูนะครับ เป็นบ้านสวนของคนเปรูที่เมืองมาล่า เมืองนี้เป็นเมืองที่คนมีฐานะในเปรูนะครับไป สร้างบ้านสวนอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะ ขนาดใหญ่โตมากนะครับห้าไร่สิบไร่นะฮะ คือบรรยากาศเนี่ยนะฮะก็เห็นปลูกกล้วยนะครับบางบ้านก็จะเป็นบ้านที่เลี้ยงม้านะครับอย่างบ้านหลังนี้มีปลูกกล้วยนะครับ ก็ มี มีส่วนที่เป็นสนามหญ้าด้วยนะฮะ ก็ดูแล้วก็น่าเพลินดูนะฮะเจ้าของบ้านก็พา พาเดินนะฮะพาเดินดู มีเป็นคลองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า ในเปรู ในย่านนี้นะครับ จะเป็นย่านของทะเลทรายนะครับการ กักเก็บน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะดูมีต้นทับทิมนะครับ มีทับทิมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น บ้านสวนที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ สภาพน่าดูทีเดียวนะครับ ผมก็เดินดูนะฮะได้มีโอกาสเดินดู คืออยากจะเปรียบเทียบดูว่าถ้าเทียบกับบ้านสวน แบบไทยๆจะเป็นยังไงสไตล์ก็ ค่อนข้างจะ เรียบง่ายนะครับเรียบง่ายที่นี่นะครับเป็นบ้านสวนแบบเรียบง่าย ก็มีท่านทูตหลายท่านนะครับไป เมืองมาล่าเป็นเมืองที่เพิ่งเจอแผ่นดินไหวมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับ นี่ก็เป็น ที่ที่เลี้ยงห่านนะครับห่านกำลังกกไข่อยู่แล้วก็ เมื่อออกมาเป็นตัวแล้วก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ ก็ให้ดู ส่วนที่เป็นกระท่อมเล็กๆนะครับว่าเขา แต่งยังไงกระท่อมเล็กๆแบบ เปรู นะฮะสไตล์บ้านสวนนะครับ ดูทำเรียบง่ายดีนะครับทำเรียบง่ายดี นะฮะก็เป็นบ้านตากอากาศนะครับ สำหรับคนที่มีฐานะของเปรูนะครับ จากลิมาไปก็แค่ ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ